พูดได้เนี่ยเกลียดพูดอีอะ อะไรวะเนี่ย โอกาสก็เห็นหน้าที่อะไรวะกูลืมละ อะไรวะ เจอะไรวะ โอ้ยกูงงลืม J O เอาคุณต้อยดิ ฮะ แอดอะไรอะคลิปพังทำไม่ได้ใช้คลิปพังอีกอันหนึ่ง J J อะไรวะ เออกูลืมอ่ะ J O M H A สองห้าห้าสองอันตัวเก่า ศูนย์แปดศูนย์สอง ได้วะผิดตัววะ
กูจำไม่ได้แม้แต่ตัวเดียวอะกูยังจำไม่ได้เลย
ก็อินตอลเซิร์ฟเวอร์ใช้ได้แต่สัตว์นั่นไม่ได้เดี๋ยวโชกาก็เห็น อ่าคลิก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  อ่าคลิกตรงนี้ก่อน
คิดว่าให้หมดเลยค่ะ ทะลุทะลุเออทะลุทั้งหมด
อ๋อ
ดีข้างนอกค่ะ
โอเค โคตรเกรียนครับ <laughs> เกรียนเดี๋ยวเดี๋ยวโดวิ่งห้องโดให้ดูเลย ห้องโดเยอะขนาดไหน ฮะ ดูเดี๋ยวโชกาก็เห็น เกมเนี่ยนะ
อืม มึงเจอยังอะ
ยังไง ใครเล่นก็จะนี่ทำไม
ปิดไฟดิ นั่นแหละ
ไปปิดเหี้ยเปิดประตู อ๋อสัตว์ว่าละลืม
รถ
มันกดซีไม่ได้วะไอ้เหี้ย
อ่ะ โพเหรอ
โชกากโชกาก
ไอ้สัตว์อีกแล้ว
โชกาก
มึงไม่ยอมไม่ตายหรอก
โชกากเลย
ไม่ให้เล่นแล้วน่ะ นะ ไวรัสมันเข้าไงโจม
เออ
มันแป๊บเดียวอะ
มันดูเดียวแหละ
แล้วมันเล่นแป๊บเดียวเลยนะ
แม่
ไอ้เหี้ยไปอะกูโชกากได้แค่นี้แหละ